สวัสดีค่ะทุกๆคนค่ะแม่เอ AT4ART นะคะ วันนี้แม่เอจะมาชวนทำซองกันน้ำในวันสงกรานต์กันค่ะ เอาไว้กันน้ำเข้าโทรศัพท์ของเราเนาะนะคะ ค่ะมาดูอุปกรณ์กันเลยนะคะ ก็จะมีนี่ปืนกาว สกอตเทปใสแล้วก็นี่คือ อ่า ถุงใส่สำลีนะคะ หรือ cotton bud นะคะอ่าที่เราซื้อตามเซเว่นหรือว่าอันนี้เนาะมีสายแล้วก็มีตีนตุ๊กแกนะคะ แล้วก็มีของตกแต่งเป็นสติกเกอร์เส้นนะคะอ่าค่ะ จะไปดูกันเลยทำยังไงนะคะ อันนี้คือแบบที่หนึ่งนะคะแม่เอจะทำสองแบบนะ อันนี้คือแบบแรกก่อนนะคะ เราก็จะ ไปเอาถุงใส่สำลีเลยค่ะของคุณแม่ของเรานะคะอ่าหรือว่าสาวๆทุกคนใช้เนาะสำลีหรือ cotton bud นะคะ ก็ อ่าเอามาใส่ โทรศัพท์ของเราเลยนะคะอ่าแม่เอก็จะเอาตรงที่เป็นหน้าของน้องสวยๆคนนี้นะคะ ขึ้นตรงหน้าจอของแม่เอนะอ่าจากนั้นแล้วก็ค่อยๆบรรจงรีด รีดพลาสติกนะคะให้เรียบเนาะแล้วก็รีดอากาศออกให้หมดนะคะ แล้วเราก็จะปิดตรง ซิปอ่าตรงซิปล็อกนะคะ ตรงนี้นี่เลยแล้วก็แปะซิปล็อกให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะ ค่ะจากนั้นเราก็จัดแต่งทรงโทรศัพท์ของเราให้ดีเนาะเพราะว่าเดี๋ยวตรงด้านข้างแม่เอจะใช้สกอตเทปใสนะคะ แปะนะคะ ให้ทั่วเลยนะคะ ปิดแปะให้ทั่วเลยตรงด้านล่างกับด้านซ้ายนะคะ นี่ตรงนี้เลยตรงที่แบบเป็นรอยพับ อ่ามามาพับกันนะคะ มาทบกันเนาะ ค่ะ อันนี้ตรงนี้แม่เอจะติดให้แน่นเลยนะคะอ่า ตรงนี้จะติดให้สนิทเลยนะคะ ทำง่ายๆค่ะแบบแบบถุงแบบนี้นะคะ เพียงแค่มีถุงใส่สำลีเนาะหรือ cotton bud นะคะ แบบขนาดใหญ่เนี่ยเนาะนะคะ ที่พอจะใส่โทรศัพท์ของเราได้นะคะ อ่า สาวๆน่าจะมีกันนะคะ เพราะว่าเอาไว้ เช็ดเครื่องสำอางนะคะ หรือว่าล้างเครื่องสำอางอะไรเนาะนะคะ จากนั้นแม่เอก็จะใช้สติกเกอร์เส้นนะคะ มาแปะตรงด้านข้างเพื่อตกแต่งเขาเนาะนะคะ อ่าตกแต่งเพิ่มอีกทีนึงนะ นี่แม่เอติดด้านบนนู่นเลย ตรงด้านบนสุดเลยนะคะ ตรงที่มีแบบเป็นซิปล็อกเลยนะ ค่ะเราค่อยๆติดไปเลย ติดทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างด้วยนะคะอ่าอีกด้านหนึ่งด้วยนะ นะคะ เพิ่มความสวยงามให้กับซองกันน้ำของเรานะคะ แน่ในช่วงสงกรานต์นี้นะคะ อ่า เป็นอุปกรณ์ใกล้ตัวเราเนาะนะคะ ที่แบบสาวๆมีกันอยู่แล้วเนาะ โอเค นี่เลย ก็ด้านล่างก็แปะให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะ อ่าแม่เอจะสอนทำสองแบบนะคะ อันนี้คือแบบแรกก่อนเนาะ เดี๋ยวรออีกแบบหนึ่งนะคะ อันนี้สอนแบบแรกนี่ต่อไปก็จะม้วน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 ลงมาด้านหลังแบบนี้นะคะ นี่ก็จะได้แล้วประมาณแบบนี้ แต่ยังไม่เสร็จนะคะ เดี๋ยวแม่เอจะ เอานี่เลย ริบบิ้นนะคะ เป็นผ้าเนาะ หรือว่าเอาเป็นเชือกอะไรก็ได้ผูกกางเกง ผูก เอ่อ เป็น สายห้อย กระเป๋าอะไรของเราก็ได้นะคะ เนาะ เอามาใส่ได้เลยนะคะ แล้วก็วัดขนาดดู อ่า ตรงนี้นะคะ แล้วก็แปะลงไปเลยนะคะ แล้วก็ลองม้วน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 ดูเนาะ ค่ะ แล้วก็อย่าลืมตีนตุ๊กแกด้วยนะ เดี๋ยวจะแปะตีนตุ๊กแกนะคะ แบบที่หนึ่งนี้จะง่ายๆเนาะนะคะ ทุกคนสามารถทำได้นะคะ แบบที่หนึ่งใช้ง่ายด้วยด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่เอใช้งานให้ดูเนาะ สามารถเลื่อนโทรศัพท์อะไรของเราได้ด้วยนะคะ อ่า เลื่อนดูแบบเพื่อนไลน์เข้ามาอะไรเนี่ยนะ อ่า โอเค ก็นี่เลย แล้วก็แปะตีนตุ๊กแกไปเลยนะคะ ก็ม้วนม้วนม้วน แล้วก็ ดูให้พอเหมาะว่าม้วนมาทับแล้วมันจะ พอดีเลยเนาะ อะไรเงี้ยนะคะ นี่นะคะ ก็นี่เลย แม่เอก็รอกาวจนแห้งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาติดให้ดูนะ นี่เห็นไหม ก็นี่เลย บรรจงติดลงไปเลยตรงกาวนะคะ แล้วตรงปลายเชือกก็ผูกปมให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะ แบบที่หนึ่งของเราจะง่ายๆค่ะ ค่ะ นี่เห็นไหม เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวแม่เอจะลองเล่นโทรศัพท์ให้ดูเนาะว่าใช้งานได้นะคะ เก๋ไก่ด้วย อ่า ก่อนอื่นแม่เอก็จะนี่ตกแต่งเพิ่มอีกก็เป็นรูปหัวใจนะคะ อ่า ดูเก๋ไก่ขึ้นมาน่ารักด้วยนะคะ น่าใช้ด้วยนะคะ ตามสไตล์ของเราเลยเนาะ เราอยากจะแบบจะทำแบบไหนนะคะ สติ๊กเกอร์มีแบบไหนก็แปะไปได้เลยนะ สาวๆ สามารถนำไปแปะได้เลยนะคะ อืม เวลาแปะก็เว้นตรงที่เราจะ เอามือสัมผัสนะคะ จะเลื่อนหรือว่าจะกดอะไรเงี้ยนะ อืม โอเค ก็ประมาณแบบนี้นะคะ ให้ดูสวยงามขึ้นเนาะ อ่ะ เมย์จะเล่นให้ดูนะ อ่า กดโทรศัพท์นี่ก็จะมีรูปแม่เอกับน้องทีนะคะ ก็ อ่า ดึกพอสมควรนะคะ ตอนนี้เกือบจะเที่ยงคืนแล้วเนาะ <laughs> แม่เอก็นั่งทำคลิปอยู่นะคะ ก็นี่เลย ก็เล่นได้ค่ะ นี่กด ตามปกติได้เลยนะคะ เหมือนเรากดหน้าจอโทรศัพท์ปกติเลยค่ะ เลื่อนได้เลยสัญญาณเข้าชัดเจนค่ะ นะคะ โอเค นี่แบบที่หนึ่งง่ายๆนะคะ ใช้งานได้สะดวกด้วยนะ แต่เพียงแค่เราจะ อ่ะใส่ตังก็ได้นะคะ ใส่เป็นเศษตังหรือว่าอะไรก็ได้เนาะ นะคะ นี่ก็จะเล่นได้เรื่อยๆเลย Facebook หรือจะดู YouTube อะไรก็ได้นะคะ ส่งไลน์อะไรกันเนาะ นี่ง่ายๆนะคะ ด้วยอุปกรณ์ใกล้ตัวของเรานะ นะคะ ค่ะ ถ้าถูกใจยังไงก็อย่าลืมกดแชร์กดติดตามให้แม่เอด้วยนะคะ จากนั้นนะคะแม่เอก็ อ่า เสร็จแล้วนะคะ แบบที่หนึ่งเนาะ ต่อไปมาดูแบบที่สองกันเลยค่ะ แบบที่สองก็จะเป็นนี่เลย เป็นขวดน้ำอัดลมนะคะ ขวดใหญ่ๆเลยนะ นะคะ นี่ลักษณะก็จะประมาณแบบนี้ น่ารักกิ๊บเก๋แบบนี้นะคะ อ่า จะใหญ่หน่อยนะ จะใหญ่กว่าแบบแรกนะคะ อ่า แบบที่สองนะคะ แล้วมาดูอุปกรณ์กันเลย ก็จะมีปืนกาวกรรไกรนะคะ ไม้บรรทัดเนาะ นะคะ แล้วก็เป็นพวกแล็กซีนนะคะ แล็กซีนแล้วก็ขวดแฟนต้านะคะ เอาแบบขวดที่มีขนาดเหมือนกันนะ เอาสองขวดนะคะ ขวดแฟนต้าขนาดใหญ่นะคะ หรือว่าขวดน้ำอัดลมอะไรก็ได้ แบบใหญ่ๆนะ แล้วอย่าลืมตีนตุ๊กแกด้วยนะคะ อ่า ขวดแฟนต้าสองขวดนะคะ แล้วก็เป็นพวกสายที่เอาไว้ห้อยคอแล้วเนาะนะคะ ค่ะ เมื่ออุปกรณ์พร้อมแล้ว เดี๋ยว ก็ไปดูกันเลยว่าทำยังไงกันนะคะ อ่า ขั้นตอนแรกแม่เอจะเตรียมเลยขวด น้ำอัดลมนะคะ แฟนต้าเนาะ หรือว่าอะไรก็ได้นะ ก็ อย่าลืม ตัดตรงฉลากออกด้วยนะคะ แต่ฉลากเดี๋ยวเราจะต้องใช้นะคะ ตัดตรงที่แบบ อันนี้ก่อนละกันเนาะ อ่ะ ตรงคอขวดก่อนนะคะ อ่า แล้วก็ตรงขวดตรงท้ายเขาเนาะนะคะ อ่า อ่า จากนั้นนะคะ ก็จะใช้ไฟแช็กนะคะ ลน อ่า ให้ดูขนาดเท่ากับ โทรศัพท์เราด้วยนะคะ เวลาตัดเนาะ ค่ะ ให้มีความยาวเท่าๆกันนะ แล้วก็จากนั้นก็เอาไฟแช็กนะคะ มาลนตรงปากเนาะ แบบกันแบบรอยคมเขานะคะ ลนนิดนิดเดียวนะคะ ไม่ต้องลนมากนะ เพียงให้แบบลบคมเขาหน่อยเนาะ ทั้งข้างล่างข้างบนเลยนะคะ จากนั้นเมย์ก็ตัดฉลากออกนะ แต่ฉลากนี้ตัดขอบๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแปะเหมือนเดิมนะคะ อ่า จากนั้นตรง นี้เลย ตรงก้นเขานะคะ อ้าว ตรงนี้นี่แม่เอเอา ด้านบนของขวดเขานะ อ่า เราจะ เอามาเป็นก้นนะคะ อ่า แล้วก็ทำ ทำเป็นคล้ายๆแบบ อ่า พับพับพับเข้าไปแบบให้ทบกันแบบนั้นนะ อ่า เราทำไว้เตรียมรอไว้ก่อนนะคะ จากนั้นก็เอาอีก อีกขวดหนึ่งมา อ่า มา มาสวมแบบนี้นะ อ่า แล้วก็ตัดตรง ตรงก้นเขาออกนะคะ เพิ่มแบบว่าเพิ่มความยาวเนาะนะคะ เพื่อเราจะได้พับตรงปลายเขาได้นะ พับกันน้ำนะคะ กันน้ำเข้านะ อ่า องค์อันนี้ก็จะสวมประมาณแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะใช้ อ่า ปืนกาวนะคะ ยิงนะคะ ก็ปืนกาวยิงให้ทั่วเลยกันน้ำเข้านะคะ นี่ตรงก้นนี้ก็แบบทำให้แบบเป็นบุ๋มๆลงไปแบบนี้นะคะ แล้วแบบให้ทับกันเลยนะ อ่า ประมาณแบบนี้นะคะ อ่า แล้วก็ตรงนี้เราก็ต้องใช้ความระมัดระวังหน่อยเนาะ เป็นกาวร้อนนะคะ ค่ะ แต่แบบที่สองนี่คือจะใส่ได้เยอะนะคะ น้องๆ สามารถใส่เป็นกระเป๋าตังค์แบบขนาดเล็กได้เลยด้วย ด้วย ด้วย ด้วยนะคะ พร้อมกับ อ่า โทรศัพท์เราได้ด้วยเนาะนะคะ เห็นไหม แล้วก็ซีลทั้งข้างนอกข้างในนะคะ ให้ทั่วเลยนะคะ จะเลอะเทอะยังไงก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้แล็กซินแปะอีกรอบหนึ่งนะคะ น้องๆ ค่ะ อ่า จากนั้นแม่เอจะแปะแล็กซีนเลยนะคะ แปะแล็กซีนเลย เอาสัก สามสี่ รอบเลยนะคะ น้องๆ ค่ะ แบบเอาแบบไม่ให้แบบน้ำเข้าๆนะ เออ ไม่ให้น้ำเข้าๆเลยล่ะ สักสามรอบก็ได้นะคะ แม่เอเอาสามรอบนะคะ ก็นี่เลยตัดไปเลย ก็ใครสะดวกแบบไหนก็ลองทำแบบนั้นนะคะ อ่า ก็สะดวกแบบไหนก็ใช้แบบนั้นละกันเนาะ ค่ะ อ่า จากนั้นก็แปะตรงก้นเขาด้วยค่ะ ตรงท้ายเนี่ยนะคะ แปะให้ทั่วเลย แปะแบบนี้เลย แปะยังไงก็ได้ให้แบบให้ดูสวยงาม แล้วก็ไม่ให้น้ำเขาซึมเข้านะคะ แบบป้องกันน้ำเข้าอีกทีเนาะนะคะ ตรงที่เป็นรอยต่อเนาะนะคะ นี่เลย กระป๋องแล้วก็จะประมาณแบบนี้กระเป๋าของเรานะคะ จะมีความกว้าง แล้วก็สามารถสามารถใส่ทั้งโทรศัพท์แล้วก็กระเป๋าสตางค์เราได้ด้วยนะคะ นี่ออกมาก็ประมาณแบบนี้นะคะ นี่เลยนะคะ จากนั้นทำอะไรอีกล่ะ อ่า แม่เอก็จะนี่เลยเอาโทรศัพท์ใส่เข้าไปเลย ถ้าเวลาตรงนี้นะคะก็คือเราจะปิดเปิดตรงแล็กซีนได้อย่างเดียวนะคะ ก็คือแต่เราจะเล่นโทรศัพท์ไม่ได้นะคะ ในแบบที่สองนะคะ แต่เราจะใส่กระเป๋าตังค์ของเราได้ด้วยนะ อืม ก็จะปิดไปเลยนะคะ นี่ตรงนี้เราก็จะแบบหัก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 งอๆ เพราะว่าตรงนี้เราจะเอาไว้กันกันน้ำเข้านะคะ ก็พยายามหัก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 ลงมาเนาะค่ะ ก็นี่เลย เราก็จะแปะด้วยแล็กซินเลยนะคะน้องๆนะคะ กันน้ำเข้าๆนะ ค่ะ อืม ก็นี่เลยนะคะ แปะเข้าไปเลย แปะให้สนิทเลยนะคะ กันน้ำเข้าเลยนะ น้ำจะเข้าไม่ได้แล้วล่ะตอนนี้นะคะ นี่ตัดตรงด้านข้าง นี่ให้เรียบร้อยนะคะ ให้เหลือตรงข้างๆหน่อยนะนะคะ ให้เขาแปะนะ จากนั้นก็เอานี่เลยฉลาก แฟนต้านะคะ มาแปะอีกรอบหนึ่งนะ นะคะ ตรงด้านบนนะคะ เพื่อความสวยงามกิ๊บเก๋ของเราเนาะนะคะ เรากันน้ำได้ด้วยแล้วเราก็ยังเก๋ด้วยนะคะ โอเค ไม่เหมือนใครด้วย เป็นซองกันน้ำที่ไม่เหมือนใครนะคะ แล้วก็มีขนาดใหญ่ด้วยนะ ค่ะ ใส่กระเป๋าตังแบบขนาดเล็กๆได้เลยนะคะน้องๆ อืม โอเค แล้วก็แปะแปะแปะไปแบบนี้นะคะ นี่เลย แปะให้ทั่วตรงไหนที่ดู อันนี้ก็แปะให้ดู สวยงามนะคะ ก็จะได้ออกมาแล้วประมาณแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ ก็จะ พับลง จากนั้นก็ใส่อะไรอีก นี่เลยเชือกนะคะ เราจะใส่เชือกแล้วไปตรงใต้เขาเลยเนาะ ค่ะ แปะเชือกนะคะ ก็พอแปะเสร็จแล้วก็ใส่ตีนตุ๊กแกด้วยนะคะ เพื่อจะได้ ให้ตรงปลายที่ เราติดนั่นคือ พับลงเนาะ จะได้กันน้ำอีกทีนะคะ ตรงปลายผ้าก็เหมือนเดิมค่ะ ก็ขมวดเป็นปมเหมือนเดิมนะคะ เอาไว้คล้องคอแล้วเนาะ ค่ะ กันหายเนาะ กันกระเป๋าหายด้วยนะคะ เวลาเล่นสงกรานต์นะคะ น้องๆหนูๆต้องระวังด้วยนะคะ กระเป๋าตังค์จะหายด้วยนะ กระเป๋าตังค์โทรศัพท์นะนะคะ อย่ามัวเล่นเพลินนะคะ เดี๋ยวจะหายเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันสามารถฉกกันได้นะคะ แบบว่าขโมยกันอะแบบว่า ดึงได้เลยนะ นะคะ ให้ระวังด้วย ระวังทั้งรถนะคะ ทั้งรถทั้งอุบัติเหตุนะคะ แล้วไหนจะแบบจะลักขโมยอีกนะนะคะ ก็นี่เลยก็เอาปืน อ่า เอาอะไรล่ะ ตีนตุ๊กแกนะคะ แปะด้านล่างด้านบนแบบนี้นะคะ ก็ค่อยๆบรรจงแปะไปเนาะ ต้องรอนิดนึงนะคะ รอกาวแห้ง รออะไรด้วยเนาะ ทาหลายๆรอบหน่อยนะคะ เพราะว่าบางครั้งแปะไปบางครั้งยังหลุดอยู่ก็ ทารอบๆนอกอีกทีนะคะ รอบๆข้างเขาอีกทีนะ ค่ะ อันนี้ไงเรียบร้อยแล้วค่ะ แม่เอก็ตกแต่งด้วย สติกเกอร์รูปหัวใจนะคะ ก็ดูกิ๊บเก๋ไปอีกแบบนะ นี่เห็นไหมก็เห็นโทรศัพท์ข้างในเหมือนกัน แล้วก็สามารถใส่กระเป๋าสตางค์เล็กๆได้ด้วยนะคะ หรือว่าเศษตังค์หรือว่าอะไรด้วยเนาะนะคะ ใส่เข้าไปได้แต่ก็จะมีขนาดใหญ่เหมือนกันนะคะ สองอันนี้นะค่ะ ค่ะก็แล้วแต่เด็กๆหรือว่าน้องๆจะไปลองทำดูเนาะวัสดุใกล้ตัวเรานะคะง่ายๆกับวัสดุเหลือใช้ของเรานะนะคะ ค่ะลองไปทำดูกันนะคะใช้ใน เทศกาลสงกรานต์นี้นะคะไว้กันน้ำกันเนาะค่ะ ค่ะถ้า ถูกใจยังไงก็ลองไปเลือกใช้กันนะคะในแบบที่หนึ่งก็ง่ายนะแบบที่สองก็ ใช้สะดวกเหมือนกันกิ๊บเก๋ไม่เหมือนใครนะคะ ค่ะก็ถ้าถูกใจยังไงก็ช่วยกด อ่ะแชร์กดไลค์กดแชร์ให้แม่เอด้วยเนาะติดตามให้แม่เอด้วยนะคะสำหรับวันนี้แม่ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ